โอ้ ดินเหนียวแต่ก็ถือว่าเหนียวยังมีความชื้นของ อ่าความชื้นของน้ำครับเราสามารถที่จะขุดเจาะได้ง่ายครับ แล้วก็พละกำลังของรถครับเนาะพละกำลังของเครื่องจักรครับที่เราใช้เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับรุ่น เรียกว่าตัวใหญ่ครับผมเนาะรุ่นสองร้อยนี่คือพละกำลังเหลือๆครับเนาะแรงขุดเจาะที่ทรงพลังมากๆครับ ถ้าเป็นรถเล็กกว่านี้หรือว่ารุ่นที่เล็กกว่านี้เนาะก็จะยากหน่อยแหละครับผมเนาะเรื่องของการขุดเจาะครับเนาะเรื่องของความคล่องตัวในการทำงานครับจะเจอรูปแบบบ่อประมาณนี้ก็ต้องลงถอยลงไปอีกสักพักนึงครับ มันก็ทำให้ยากในการทำงานครับผมเนาะ มันจะไม่ง่ายเลยครับผมว่ารูปแบบบ่อมันลึกครับผมเนาะ เนี่ย การทำโคกนาถ้าเป็นผมคือผมขอพูดว่าผมจะขออยากใช้รถแบบนี้ประมาณรุ่นรุ่นนะฮะสองร้อย สองร้อยขึ้นครับถึงจะ ทำงานแล้วคล่องตัวแล้วก็สะดวกขึ้นครับเนาะสะดวกมากกว่าที่จะใช้รุ่นเล็กครับ นะ ให้ดูกันไกลๆชัดๆครับ โอ้โหเนี่ย ดูครับดูความลึกดูความ อ่ามองลงไปมันดูสวยครับดูเสียวครับดู อ่าเพราะว่ามันลึกครับผมเนาะเนี่ย ดูโดยรอบครับ ก็ยังดูไม่สะอาดหูสะอาดตาเท่าไหร่เพราะว่าเราจะไม่ดึงดินครับเนาะมวลดินก็ยังดูระเกะระกะเต็มไปหมดครับ น่าจะเป็นการขุด ให้จบทั้งสองบ่อแล้วค่อยมาดึงดินเข้าหากันครับเพราะจะได้รู้ว่ามวลดินจะดึงไปตรงไหนมั่งครับเนาะ พอเราเสร็จบ่อนี้เราก็จะได้ไปขุดบ่อที่สองต่อเลยครับผมเนาะเป็นบ่อใหญ่ครับเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะจบครับบ่อใหญ่แล้วก็ วันจันทร์พรุ่งนี้วันจันทร์นะครับวันจันทร์น่าจะจบชั้นล่างของบ่อใหญ่ เพราะว่า ผมว่าน่าจะจบครับแต่ว่ามันก็จะยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นบ่อที่ลึก มีสองตะพักสามตะพักครับแล้วก็คือความลึกอยู่ที่เจ็ดเมตรครับเนาะ ก็จะยากนิดหนึ่งฮะ แต่ทีนี้เรื่องของปัญหาก็คืออ่า ยังไม่มีรถคนขับเจ้าคูโบต้ามาช่วยครับเนาะ เราก็เลยทำงานยากหน่อยฮะ ไม่ใช่ว่าดินดานจะดีฮะเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นกับเนื้องานของเราหน้างานของเราวันนี้ครับที่เจอปัญหาเรื่องของดินดานครับ อ่า วันจันทร์พรุ่งนี้จบบ่อ อังคารก็น่าจะไม่จบครับน่าจะเป็นวันพุธครับที่เราจะจบงานครับ วันพุธครับที่ จะได้ เก็บงานน่าจะเป็นวันพุธครับ สวยงามครับทำได้สวยงามใช้ การใช้ด้านข้างของบุกีรีดไปเรื่อยๆครับผม อือหือ มาดูด้านนี้กันครับเนาะเดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับ พาดูอีกมุมหนึ่งของ เราอยู่ในชั้นล่างครับให้ดูอีก ด้านมุมหนึ่งของการทำงานครับ ว้า ให้ดูกันหลายๆมุมครับ บ่อนี้ตกลงไปเนี่ยไม่ต้องขึ้นเลยครับผมเนาะ หมดแรงขึ้นไม่ได้เลยครับวัวควายตกลงไปนี่คือจบเลยครับ เพราะว่ามันลึกมากครับ แล้วก็มันชันมากครับ โคกหนองนารูปแบบนี้ครับผม เราขุดตามแบบของ ท่านนายช่างทำให้ครับเนาะ ผมเขียนมายังไงขุดอย่างนั้นครับ นี่ฮะ อ้าว อืมมาอยู่กันใกล้ชิดกับรถแล้วครับเนาะ ให้เห็นรถชัดๆเลยครับเนาะเผื่อท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องของการดูรถ ขุดจากขุดโคกหนองนาครับได้เห็นชมบรรยากาศของจริงครับแล้วก็บรรยากาศที่ เริ่มตั้งแต่ขุดบุ้งกีแรกแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆครับเห็นภาพเห็นบรรยากาศในการทำงาน จริงๆเห็นบรรยากาศทำงานแบบ อ่า real time นะครับเราเห็นเห็นเห็นทุกช็อตครับ พวกเราก็จะนำเสนอประมาณนี้ฮะพวกเราก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมของพวกเราเนาะเข้ามาชมรับชมช่องพวกเราก็เราก็ไม่ได้อะไรมากมายก็แค่แค่อยากจะจะ นำเสนอ ความเป็นเราความเสนอหจกพวกเรานำเสนอความสามารถแล้วก็วิธีการขุดของพวกเราครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับเนาะ ก็ยังไงก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจพวกเรากันเนาะจะได้รู้ว่ามีคนอยากดูของเราเนาะอยากชมให้กำลังใจพวกเราพวกเราก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับเนาะพยายามทำทุกวันครับเนาะ เพื่อสื่อนี้สร้างขึ้นมาเพื่อจะเป็น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับเพื่อความเก็บเรื่องของงานครับเก็บงานที่เราขุดไว้เราจะได้เก็บไว้ในช่องของพวกเราครับเนาะอยากดูก็ไปเปิดดูเอา เนาะ นี่ฮะ ว้าว ใกล้แล้วครับผม ให้ดูบรรยากาศรถขุด ต่อเนื่องเลยครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเรากับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับงานโคกหนองนาโมเดลครับแปลงนี้เจอดินดาน ดินเหนียวดินกรวดครับอยู่ด้วยกันทั้งหมดครับผมเนาะด้านบนเป็นดินร่วนปนทรายครับ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ